สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับแคนในรายการตามติดชีวิตดาวนะฮะและตอนนี้ก็มาถึงแล้วครับกับสตาร์อาสาครั้งที่สิบนะครับซึ่งปกติแล้วเนี่ยสตาร์อาสาเนี่ยเราจะพาออกไปทำกิจกรรมด้านนอกเยอะแยะมากมายนะครับแต่ว่าครั้งนี้เป็น special ครับเพราะว่าเรานะฮะมีพี่ดิวอรุณพงศ์นะครับออกแบบเสื้อตัวนี้ขึ้นมาฮะ เดี๋ยวผมโชว์ให้ดูเลย นี่นะครับเป็นเสื้อ Pray for the Victim นะฮะซึ่งเสื้อตัวนี้เนี่ยเรานะครับจะนำมาขายตอนนี้เราอยู่ที่รัชดาลัยนะครับการขายนะฮะรายได้หลังจากหักค่าใช้จ่ายนะครับเราจะไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะครับทางภาคใต้แล้วก็ที่ฟิลิปปินส์ด้วยและในวันนี้ครับกิจกรรมของเรานะฮะก็คือเราจะมีเหล่าสตาร์มาเยอะมากนะครับมาร่วมขายเสื้อในวันนี้แล้วก็มีบรรดาแฟนคลับเยอะมากซึ่งตอนนี้ก็มีประมาณหนึ่งแล้วนะครับใครจะมาบ้างขายกันยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ
สำหรับเสื้อยืด Pray for the Victims ที่ได้จัดทำขึ้นในกิจกรรม สตาร์อาสาครั้งนี้นะคะ ทางพี่ดิวอรุณพงษ์ได้มีส่วนร่วมในการออกแบบและสร้างสรรค์ลวดลาย ไว้ให้กับทางรายการตามติดชีวิตดาว เพื่อที่จะได้นำไปจัดทำเสื้อต่อไปค่ะ
และตอนนี้ครับแคนอยู่กับบุคคลนะฮะบุคคลที่เป็นคนออกแบบเสื้อตัวนี้นะครับลายนี้นะฮะ
คุณ
เราไปคุยกับเขาเลยดีกว่าครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณใช้คำว่าบุคคลเลยอ่ะ
ใช่ครับ
คุณใช้คำที่ดูแบบว่าโอ้โหหนักแน่นและจริงจังมาก
ครับผมพี่ดิวอรุณพงศ์ครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมเข้าใจแล้วทำไมคุณถึงใส่แว่น
ทำไมครับ
ตรงนี้แสงมันแรงมากนี่
แสงมันแรงมากครับผมบอกแล้วนะแต่ว่าเป็นมุมที่สวยไงเหมือนการสัมภาษณ์กับ
ครับผมครับผม
ผู้มีวัยวุฒิ
อ่า
คุณวุฒิที่แบบว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต่อยเลยวัยวุฒิ
เอาเลยดีกว่าเสื้อตัวนี้เนี่ยเรามีสองสีอยู่แล้วแต่ว่าลายเดียวกัน
ครับ
อยากรู้ที่มาที่ไปของลายนี้มากเลยฮะ
ที่มาที่ไปของลายนี่เหรอก็จริงๆแล้วเนี่ย
ใช่เป็นยังไงออกมาเป็นตัวการ์ตูนน่ารักมาก
อ่า ก็ทางทีมงานสาสาแอคชั่นของเรานะครับผมก็มีโครงการว่าเอออ่าเขาอยากจะ
อือฮึ ครับ
ช่วยผู้ประสบภัย
อือฮึ
ที่แผ่นดินไหวที่ฟิลิปปินส์แล้วก็ผู้ประสบภัยดินโคลนถล่มที่นพิตำจังหวัดนครศรีธรรมราชด้วยครับผมทางภาคใต้ของเราด้วยซึ่งคราวที่แล้วเนี่ย
ครับ อ่าทางภาคใต้ของเราด้วย
ที่นพิตำเนี่ยผมก็ไปมาไปสร้างบงไปสร้างบ้านมาใช่ครับผมไปมาแล้วไปมาแล้วถ้าเกิดใครดูสตาร์อาสาเนี่ยก็จะได้รู้กันว่าผมก็ไปสร้างบ้านนำทีมงานสตาร์อาสาทีมงานตามติดชีวิตดาวเนี่ยไปช่วยกันสร้างบ้านให้คนที่เขาดินโคลนถล่มแล้วมาคราวนี้เนี่ยตอนนี้เนี่ยนะครับผมนอกจากจะมีแผ่นดินไหวที่ฟิลิปปินส์แล้วเนี่ยตอนนี้นพิตำก็ดินดินโคลนถล่มอีกแล้ว
อ๋อ ไปมาแล้ว อ๋อ อืม อืม
ใช่ครับผมก็ ทางทีมงานแล้วก็ตกลงกันว่าคุยกันว่าจะทำอะไรได้บ้าง
ครับ
เราก็เลยรู้สึกว่าเออ มันเป็นสิ่งที่เราทำได้ก็คือการงานศิลปะเล็กๆน้อยๆออกแบบอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็มาออกแบบเสื้อแล้วกันออกแบบเสื้อแล้วก็เอาไปขายแล้วก็จะได้นำทุนเนี่ยไปช่วยเขาด้วยเพราะว่าปฏิเสธไม่ได้ว่าถ้าเกิดเรา
อ่า
ทำงานอาสาทุนเป็นหนึ่งเรื่องที่สำคัญมากและการระดมทุนก็เป็นหนึ่งเรื่องที่สำคัญที่
ใช่ฮะ
จะ เขาเรียกว่าเรียรายเงินให้ทุกคนช่วยกันแล้วไปช่วยเขาได้ครับผมก็เลยออกแบบเสื้อตัวนี้มาเสื้อตัวนี้เนี่ยมันก็จริงๆแล้วเนี่ยตอนแรกออกแบบมาเป็นลายเป็นลายนกก่อน
อืม ครับ เป็นลายนกก็คือทุกอย่างทุกตัวเนี่ยเป็นนกหมดเลยใช่ไหมฮะ
นก เป็นนกหมดเลยเป็นนกหมดเลยเป็นนกหมดเลยแล้วก็เป็นเด็กน้อยใส่ชุดนกอยู่ข้างใน
อ่าฮะ
นี่ครับผมก็จริงๆแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่านก ผมเห็นนกแล้วมันมันมันเป็นสัตว์ที่ดูมีอิสระแล้วมันสามารถ
ขาตัวหยงมากๆเพราะฉะนั้นไปดูกันเลยครับ ครับ
จะน้องกิ๊กก็น่ารักจะน้องตักก็ถูกใจ
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสองท่านเลยนะฮะ
ค่ะ
วันนี้ซื้อกี่ตัว
อืม พิธีกรจะใส่ตัวไหนบ้างคะถ้าถ้าคือตอนแรกกะว่าจะซื้อสีที่พิธีกรใส่ อันนี้ก็เดี๋ยวจะซื้อสีดำสองตัว
อ๋อ
แต่ถ้าพิธีกรไปเปลี่ยนใส่สีขาวเดี๋ยวจะซื้อสีขาวอีกสองตัวค่ะ
โอ้โหเดี๋ยวผมคงต้องเปลี่ยนเป็นช่วงๆแล้วครับอย่างนี้ รู้ไหมครับวันนี้วันนี้เนี่ยเสื้อผ้าของเราเนี่ยซื้อไปนะครับเราได้ทำบุญด้วยนะฮะเพราะว่าไปช่วยเหลือพี่น้องชาวใต้
ค่ะค่ะ ค่ะ
ครับผมยังไงวันนี้ขอบคุณมากๆที่มา
ค่ะ
อุดหนุนกันนะครับผมเดี๋ยวผมก็ต้องไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะฮะสีขาวสีดำไปเรื่อยๆ
ค่ะ
แล้วตอนนี้ครับมีศิลปินยืนอยู่แล้วนะครับสี่คนด้วยกันยังไม่บอกครับเราไปดูเลยดีกว่าว่าเป็นใครกันบ้าง มา โอ้โหยืนเหมือนยืนเข้าแถวเคารพธงชาติเลย สวัสดีครับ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  อ่าผมอยู่กลางใช่ไหมฮะได้เลยครับครับอ่าเว้นที่ผมหน่อยอ่าดี ดีฮะโอเคครับเหมือนอยู่ในหลุมอะไรสักอย่าง นะครับ
ผู้ดีนะครับ
ครับผมคำแนะนำตัวกับกับทางรายการของเราหน่อยนะฮะเชิญครับ
ครับผมสวัสดีครับบูนเดอะสตาร์เก้าครับ
อ่า
สวัสดีค่ะชวีเดอะสตาร์เก้าค่ะ
อ่า
ดิวเดอะสตาร์เก้าครับ
ครับผม
สวัสดีครับคริสสตาร์เก้าครับผม
ครับผมแคนเดอะสตาร์แปดครับนั่นไง เลขกันน้อยกว่าเขาตัวก็เตี้ยกว่าเขาเออตัวสูงกว่าแรงหนาเป็นไงบ้างวันนี้มาถึงแล้วเห็นบรรยากาศแล้ววันนี้ครับผม
ซึ่งบอกเลยนะฮะว่าเสื้อเนี่ยออกแบบโดยรุ่นพี่เดอะสตาร์ของเราเองฮะพี่ดิวนะฮะ
โชว์เสื้อให้ ใครเอ่ย
อ่าพี่ดิว
ครับผม ไม่ใช่
ไม่ใช่
พี่ดิวที่หล่อกว่าครับ
ผมว่าพี่ดิวได้ยินนี่ตอนนี้ฮัตชิวอยู่ที่ไหนไม่รู้สักที่หนึ่ง
ล้อเล่น ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นครับผมก็พี่ดิว
พี่ดิวเดอะสตาร์ห้าพี่ดิวโดน
ครับผมสวยมากๆนะฮะก็จะเชิญชวนทุกคนนะครับให้มาช่วยกันซื้อนะครับเพราะว่าเราก็จะนำเงินไปบริจาคอย่างที่น้องชลีนบอกว่าไปช่วยผู้ประสบภัยครับผม
อ่าดิวผมฟูฟูนะฮะ
นั่นน้องแนททำตาหวานคงต้องการอยากรู้จัก อ่า ที่ฉันนั้นไม่ตอบรักเพราะกักรอเธอคนเดียวนะ เมื่อเธอเริ่มคิดอยากลองชักเริ่มถูกใจให้สิทธิ์เธอนั้นก่อนใครรักให้รีบจองของมันยังดีพร้อมจะมีเจ้าของไม่อยากให้เสียสิทธิ์ไปฉันแค่ห่วงใยไม่งั้นวันหลังอย่าหาว่าฉันใจร้าย
จากที่วันนี้พวกเราจะมาช่วยกันขายแล้วนะครับ ผมก็อยากจะช่วยซื้อในวันนี้ด้วยครับ เพื่อ บริจาคให้กับภาคใต้ภาคใต้ด้วยครับผม เชลีครับขอ M กับ S ไซส์ M สองตัว ขายได้ไหมครับ ช่วยช่วยประเทศชาติ
M กับ M กับ เอ็กซ์ แอล
ไม่ไม่เอาไซส์ M ดำกับไซส์ M ขาวครับ สองตัวครับผม ครับใส่เอง ไซส์ L มันใหญ่ไปเพราะฉะนั้นผมคิดว่าไซส์ M น่าจะได้ครับ
เฮ้ยชินก็ใส่ไซส์ M นะ
เฮ้ยเชอรี่ใหญ่ตัวใหญ่ขึ้นหรือเปล่า นี่ครับ
ครับหลังจากที่ดิวคริสนะครับเชอรีและก็บูได้ทำหน้าที่นะฮะในการเป็นพ่อค้านะครับช่วยกันขายเสื้อได้เงินเยอะมากๆแล้วตอนนี้มีพี่น้องเดอะสตาร์อีกเซตหนึ่งครับที่มาช่วยเหลือกันนะฮะ ครับพวกนั้นก็คือพี่ดิวรุณพงศ์นะครับจูเนียร์กรวิทย์นะฮะแล้วก็น้องดีตอนนี้มาถึงแล้วนะครับนั่งประจำที่การขายแล้วโอเคเดี๋ยวเราตรงนี้เราจะขวางที่ขายครับเอาไปข้างในดีกว่าฮะเมื่อกี้อยากจะบอกว่ามีแฟนคลับนะครับของทางพี่ดิวจูเนียร์นะฮะแล้วก็น้องดีเนี่ยมารอซื้อตั้งแต่เมื่อกี้แล้วแต่เมื่อกี้คนอื่นขายไม่ยอมซื้อพอที่เจ้าตัวมาแล้วครับเลยวิ่งเข้ามาซื้อกันเต็มเลยนะครับไปดูเลย
ทำงานไปก็โดนแกล้งไปค่ะ ได้เลย อ่ะได้เลยจริงปะเนี่ย ก็ขอลายเซ็นเราไปด้วยเลยก็แล้วกัน
แต่ว่าน้องดีห้ามโดนเสื้อพี่นะครับเพราะเดี๋ยวสีตกเสื้อ
อ่ะพันหนึ่ง
ตอนนี้ครับขอรบกวนนะฮะคุณจูเนียร์สักหน่อยในการกำลังเซ็นเสื้ออยู่
ครับพี่แชร์นะ
จูเนียร์ครับ
ครับผมนี่
นาฬิกาสวยจังไม่เกี่ยวเลย
โอ้ย ไม่เกี่ยวเรามาทำบุญอ่า
เป็นไงบ้างวันนี้มาเพิ่งมาถึงแล้วคนก็วิ่งเข้ามาซื้อเลย
ก็ดีใจครับเพราะว่าผมมารอบบ่ายเขาบอกว่ารอบเช้านี่ขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเลยนะ
อ่าฮะ เอาจริงๆก็เริ่มต้นตั้งแต่บ่ายนั่นแหละครับแต่คุณมาบ่ายแก่กว่า
ครับผม <laughs> บ่ายแก่กว่าแก่กว่าผมเนี่ยพี่แคร์แล้วล่ะเออ
ไม่ใช่หมายถึงว่าเรามาเป็นเซตที่สองไงแล้วก็มีคนมาซื้อเยอะอยู่
ครับผม เออครับผม
เมื่อกี้ขายได้กี่ตัวแล้วครับ
ตั้งแต่ผมมาเนี่ยยังไม่ได้ขายครับเซ็นอย่างเดียวฮะแต่คนที่ได้ขายเนี่ยคือคนนี้
คนนี้เหรอ
เจ้าของเจ้าของลายแบบออกแบบเนี่ย คุณอรุณพงษ์เนี่ย
ผมอยากถามความรู้สึกมากเลยการที่เราเนี่ยเป็นผู้ออกแบบเสื้อนะ
ฮะ อ่าฮะ
เห็นมันผลงานของเราออกมาอยู่ตรงนี้เราได้ขายมีคนมาซื้อเนี่ย
อ่าได้
เป็นไงบ้าง
ถ้าตอบใครก่อนดีล่ะ
เออตอบตอบลูกค้าก่อนตอบลูกค้าก่อนโอเค
อ๋อ อ๋ออ๋อโอเคโอเคจ้ะตอบลูกค้า
อ่าต้องตอบผมบ้างจำคำถามได้ไหม
ตอบ จำไม่ได้ไงสิจำคำถามอะไรนะ
ผมจะทวนคำถามให้ใหม่
อ่าฮะ
อ่ะ
จากที่พี่ดิวนะฮะเป็นคนออกแบบเสื้อลวดลายต่างๆเนี่ยออกแบบเองนะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
จนออกมาเป็นรูปเสื้ออย่างเงี้ยนะแล้ววันนี้ได้มาขายแล้วมีคนมาซื้ออย่างเงี้ยเออรู้สึกไงบ้าง
อ่า รู้สึกว่าเปิดร้านดีกว่า
เออ
ผมคิดดี รู้สึกว่าเฮ้ย
มีหุ้นส่วนหรือยัง
ทำขาย
จับมือเลยครับ
ดีกว่า
จับมือเลย
แล้วแล้วแล้ว
เนี่ยเขาจะพ่อขาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่จริงๆเราก็รู้สึกดีนะจริงๆแล้วเวลาเห็นทุกคนเนี่ยเข้ามาซื้อแล้วก็แบบ ผมว่าทุกคนก็น่าจะรู้นะว่ารายได้ส่วนหนึ่งรายได้ทั้งหมดแทบจะทั้งหมดเลยเนี่ยก็จะนำไปช่วย เพราะว่าเหตุผลเนี่ยมันเลยทำให้ทุกคนมาซื้อ เพราะว่าเขาต้องการช่วยมากกว่าเขาต้องการได้เสื้อซะอีก
อืมใช่ครับจริงๆเสื้อนี่ก็เป็นเหมือนเปรียบเสมือนตัวแทนอย่างหนึ่ง
ใช่
เพราะว่า
จริงๆแล้วมันก็เป็นแบบอะไรที่มันเป็นแบบนามธรรมเป็นแบบเขาเขาเขาอยากจะให้เงินมาช่วยเรา เราก็เนี่ยแหละมอบเสื้อตัวนี้แหละกลับไปตอบแทนให้เขาเป็นสิ่งเตือนใจ
หนึ่งสอง
หกดวง
ไม่ครบนะต้องครบเก้าดวงดี
เดอะสตาร์เก้าใช่ไหม
น้องบีครับ
ค่ะ
โอ้ยตกใจมาก
หนูกำลังเมอ
ตกใจมาก วันนี้เป็นไงรู้สึกไงบ้างมีแฟนคลับมารอซื้อเสื้อนะฮะจากการขายของเราในวันนี้
ก็ดีใจมากๆเลยค่ะ ก็ทุกคนก็ให้ความร่วมมือดีมากๆเลย เรียกว่าทุกคนยังใจบุญแล้วก็รักเราแล้วก็มีจิตใจอาสาที่จะช่วยคนด้วยอืมเสื้อสวยด้วยไงพี่ดิวออกแบบไง
แล้วทำไมเราถึงเลือกใส่สีขาวอ่ะ
เพราะว่าวันนี้ใส่กระโปรงสีดำมา
อ๋อพี่รู้ว่าเสื้อเลือกให้ตัดกับสีผิว
นั่นไงเอ้ยดูทุกคนลุมมาอะไรเนี่ย
น่าล้อเล่นล้อเล่นถือว่าวันนี้ก็มาช่วยทำบุญกันนะ
ใช่ค่ะ
เด็กน้อยมาเต็มเลย แล้ววันนี้ครับนอกจากจะมีเหล่าเดอะสตาร์มาช่วยกันขายเสื้อแล้วนะฮะยังมีพิธีกรจาก Acts Channel คนหนึ่งครับ รูปหล่อ รวยไฮโซ perfect ทุกอย่าง เป็นนายแบบให้กับเสื้อของเราด้วยนะฮะแล้วตอนนี้เขาใส่เสื้อและยืนอยู่ตรงนี้แล้ว เราไปพบกับเขากันเลยครับ สวัสดีครับพี่แนนวานุครับ
สวัสดีครับ
หล่อมาก
โอ้โห คือต้องบอกว่าอยากแบบอยากซื้อด้วยเงินของตัวเอง แล้วอยากชวนทุกคนมาด้วย
คุณผู้ชมครับหล่อมาก
เอออยากจะซื้อสักประมาณสิบแปดตัวนะฮะ
สิบแปดตัวทำไมต้องสิบแปดอ่ะ
แต่ว่าชอบชอบเลขแปดแต่พอดีว่าเงินไม่พอครับเลยตัวเดียวเลย อะไร
ไม่ได้เซ็นเลย
เซ็นอะไร
อะไรทำอะไร
เซ็นลายเซ็น
คือเซ็นให้ครบสิบตัวแล้วจะไปแล้วเหรอ
นี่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 เซ็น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 
อ่าเซ็นครับเซ็นครับเซ็น
ดูหน้าดูหน้าพี่แมนไม่อยากให้เซ็นเท่าไหร่
อ่าเซ็นเซ็น
อ่าเซ็นเซ็นเซ็น
เซ็นเซ็น
ก็จะใส่ไม่ได้แล้วนะฮะหลัง
ครับผมว่าพี่แมนคงต้องซื้อใหม่ตัวหนึ่ง
เออเออเออคือแบบอ๋ออันนี้อันนี้ไม่ใช่เสื้อไม่ใช่เสื้อ
โอ้โหตายแล้ว
ไม่ตั้งใจเลยนะ นู่นนู่นนู่นมาแล้วมาแล้วครับมาแล้วครับ
ณจุดนี้ครับผมช่วยพี่ไม่ได้จริง
ขอบคุณครับน้อง
ผมช่วยพี่ไม่ได้จริงมันมาแบบไม่ทันตั้งตัว
โอเค
แต่ไหนๆวันนี้มาแล้วนะครับเราก็ถือโอกาสตรงนี้นะฮะช่วยขายเสื้อเลย
ได้
แล้วก็เดี๋ยวเชิญชวนหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะนอกจากขายรอบนี้เรายังมีขายอีกนะ
ใช่
เชิญชวนคนทางบ้าน
ก็เชิญชวนแล้วกันครับสำหรับใครที่ไม่ได้มาในวันนี้นะฮะก็สามารถซื้อได้นะครับใน inbox แฟนเพจของรายการตามติดชีวิตดาว ต้องเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นนะจ๊ะภาษาไทยหาไม่เจอ ครับและตามติดชีวิตดาวเป็นภาษาอังกฤษเย่ครับผมเจอกัน
เมื่อเธอเริ่มคิดอยากลองชักเริ่มถูกใจให้สิทธิ์เธอนั้นก่อนใครรักให้รีบจองของมันยังดีพร้อมจะมีเจ้าของไม่อยากให้เสียสิทธิ์ไปฉันแค่ห่วงใยไม่งั้นวันหลังอย่าหาว่าฉันใจร้าย
และตอนนี้ครับมีเดอะสตาร์มาอีกคนหนึ่งแล้วครับนั่นคือน้องสมายนั่นเองไปเลยดีกว่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอ้ยวันนี้มาช่วยขายเสื้อแล้วได้ข่าวว่าตั้งแต่ตอนนั้นวันกีฬาสีของ
ใช่ค่ะ
Exact เนี่ยมีเสื้อไปขายตั้งใจทำบุญแต่วันนั้นแล้วใช่ป่ะ
อ๋อใช่ค่ะ แต่พอดีวันนั้นเงินไม่พอ วันนั้นมีเงินอยู่สองร้อยห้าสิบแต่เสื้อเขาสามร้อยห้าสิบค่ะ
อ๋อ
ก็เลยก็เลยขายไปหนึ่งร้อยแต่วันนี้ก็มาซื้อแล้ว
อ๋อ
ใช่
ซื้อแล้ววันนี้กะมาซื้อกี่ตัวเนี่ย
ค่ะ ก็กลับมาซื้อตัวเดียวใส่คนเดียวค่ะ <laughs> ใช่
ใส่คนเดียวอ๋อแล้วเป็นไงบ้างมาถึงเนี่ยได้มาขายเสื้อเพื่อเอาเสื้อไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะที่ภาคใต้แล้วก็ฟิลิปปินส์ด้วย
ก็รู้สึกรู้สึกดีใจค่ะ เพราะว่ายังไงเราก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราได้ช่วยเหลือเขา โดยที่การที่เราแค่แบบว่า เออ มาเซ็นให้มาช่วยกันขายมาช่วยเอ่อทำให้คนมาสนใจการที่เราจะเอาเงินไปบริจาคตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วในวันนี้เนี่ยเรื่องข่าวเมื่อกี้เมื่อเช้าเมื่อประมาณสี่สามสี่ชั่วโมงที่แล้วเนี่ยที่สัมภาษณ์แฟนคลับเขาบอกว่ามารอซื้อเสื้อกับสมาย
ค่ะ อ๋อ
เออแล้วตอนนี้สมายมาแล้วเดี๋ยวไงโชคดีแล้วก็แจกลายเซ็นด้วยนะวันนี้
ก็ ได้ค่ะได้ค่ะแจกลายเซ็นเลยค่ะขอบคุณมาก
เออยังไง
เดี๋ยวเราจะมีการขายเสื้อที่เฟซเฟซบุ๊กที่พิธีกรหล่อมากๆ คนนี้นะคะขายอยู่นะคะ
เออ
ก็อย่าลืมไปซื้อกันนะคะ เพราะว่ายังไงเราก็จะได้ช่วยเหลือชาวฟิลิปปินส์ด้วยนะคะ ก็เอ่อเป็นคนที่อยู่ในโลกเดียวกันเราก็ต้องรักคนอยู่ในโลกเดียวกันนะคะ
ครับตอนนี้เขาก็เปิดขายเสื้อมาได้สักประมาณโอ้สองสามชั่วโมงแล้วเหมือนกันครับเดี๋ยวเราเดินไปสัมภาษณ์บรรดาแฟนคลับนะฮะที่ซื้อเสื้อในวันนี้กันดีกว่าครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับซื้อกี่ตัวแล้ววันนี้
สองตัว
สองตัวเนี่ย
หนึ่งตัว
หนึ่งตัว
รู้สึกว่าดีใจมากค่ะว่ารายการเดอะสตาร์อาสาที่ ช่วยเหลือทำบุญตลอดเวลามีแต่ละโครงการที่ เป็นประโยชน์ต่อสังคมทั้งนั้นเลยทำให้เราได้มีโอกาส เข้าร่วมกิจกรรมทำบุญเพื่อประเทศชาติเพื่อทุกๆคนค่ะเพราะปกติก็ไม่ค่อยมีเวลาว่างไปทำบุญนะก็ต้องอาศัยรายการสตาร์อาสานี่แหละค่ะ
โอ้โหเนี่ย
ค่ะก็ดีใจนะคะที่ได้มาร่วมทำบุญกับศิลปินที่น่ารักทุกคนนะคะก็ ก็เป็นถือว่าเป็นโอกาสที่ดีค่ะที่ได้มาทำบุญด้วยกัน
ครับผมได้ยังไงขอให้มีความสุขกับเสื้อนะฮะแล้วก็ความสุขกับการทำบุญในวันนี้นะครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
นั่นน้องแนททำตาหวานคงต้องการอยากรู้จัก ที่ฉันนั้นไม่ตอบรักเพราะกักรอเธอคนเดียวนะ เพื่อเธอเริ่มคิดอยากลองชักเริ่มถูกใจให้สิทธิ์เธอนั้นก่อนใครรักให้รีบจองของมันยัง
พอแล้ว โอ้โห ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมาก เสียงกรี๊ดขนาดนี้ครับ เพราะว่าตอนนี้นะฮะผมอยู่กับพระเอกดาวรุ่งของค่ายแซกของเรานะครับ สวัสดีครับพี่ไนกี้ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
มาก
วันนี้
เคยไปฮะเคยดีอะไรฮะ
เราเคยไปงาน
เคยไปอาสากับเรามาแล้วตอนนั้นไปทำอะไรนะ
สตาร์อาสาใช่ อันนั้นเราไปปล่อยเต่ากัน
เราไม่ต่อยเต่ากันนะครับ แล้วผมจำได้ว่าที่ชลบุรี
ใช่ที่ ชลบุรีใช่
ใช่ แล้วผมจำได้ว่าเป็นอะไรที่ทีมงานลืมผมกับจูเนียร์ไปเลยฮะ อยู่กับพี่ไนกี้ตลอด
เฮ้ยจะสนุกดีครับ งานนั้นก็ได้ทั้งหวยได้ทั้งบุญได้ทั้งโหทุกอย่างเลยเนาะ
ใช่
ไปช่วยเหลือสังคมด้วย
ใช่ครับ ซึ่งครั้งนี้พี่ไนกี้มาช่วยเราอีกรอบหนึ่งเลยครับ แล้วก็ที่จริงงานแน่นมาก แต่วันนี้สละเวลามาให้เราครับ วันนี้มาช่วยขายเสื้อ
ใช่
ใช่ เป็นไงบ้าง
อันนี้เป็นงานขายเสื้อครั้งที่สิบแล้วเนาะ
ใช่สตาร์อาสาครั้งที่สิบแล้ว
ใช่สตาร์สามที่สิบแล้วครับ
ตอนนั้นพี่ไนกี้ไปรู้สึกจะประมาณครั้งที่หกมั้ง
อ๋อใช่
ใช่นี่ครั้งที่สิบแล้วใช่ฮะ
ตอนนี้ครั้งที่สิบแล้วหูเร็วมากเลยแป๊บเดียวเอง
เร็วมากครับ แป๊บๆก็แก่แล้ว
ใช่ โอ้ย
พูดถึงความรู้สึกวันนี้ดีกว่าครับ ได้มาร่วมกับสตาร์อาสาอีกครั้ง
ใช่
แล้วก็ครั้งนี้เนี่ยเป็นการเขาเรียกว่าขายเสื้อเพื่อนำเงินไปช่วยเหลือพี่น้องชาวใต้ด้วย
ใช่ ครับ
ครับผมรู้สึกไงบ้าง
จริงๆต้องบอกว่าที่ได้มาวันเนี้ยเพราะว่าคือเคลียร์งานเคลียร์ทุกอย่างเพื่อเวลาที่จะได้มานี้เพราะว่าเราเรารู้สึกว่าเราอยากช่วยเหลือสังคม
อ่าฮะ อ่าฮะ
เพราะว่าการที่ได้มาเนี่ยบางทีทั้งผู้ประสบภัยภาคใต้ด้วยทั้งทหารใต้ทั้งทั้งผู้ประสบภัยทางฟิลิปปินส์ด้วยเรารู้สึกว่าตอนเนี้ยโลกเรามันมัน
อืม อืม อืม
ทุกอย่างมันแปลงานดีๆแบบนี้อะไรเงี้ยเพราะว่าแอสแซก็ เนาะบางทีก็ จัดกิจกรรมดีๆแบบเนี้ยบ่อยเหมือนกันแต่ว่ามันอยู่ที่เรื่องของเวลาเนาะแต่อันนี้ก็อยากมาจริงๆเพราะวันนี้ก็คือเคลียร์เวลามาเลยเพื่อที่จะมาขายเสื้ออยากจะช่วยเหลือจริง
โอเคครับคิดว่าตอนนี้พร้อมแล้วยังไงรบกวนพี่นิกกี้ช่วยขายแล้วก็แจกลายเซ็นให้ทุกคนที่นี่เลยแล้วกัน
ๆได้เลยครับ
ขอบคุณมากครับที่มาช่วยเหลือกันขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
นั่นน้องแนททำตาหวานคงต้องการอยากรู้จัก อ่า ที่ฉันนั้นไม่ตอบรักเพราะกักรอเธอคนเดียวนะ
และตอนนี้ก็เสร็จสิ้นภารกิจวันนี้แล้วพี่ดิว
ครับ จ้ะ
วันนี้ขายได้เยอะมาก
จริงๆแล้วอ่ะจะพูดว่าเสร็จสิ้นยังไม่ได้เพราะว่าเรายังคงเปิดขายเสื้อกันอยู่นะครับผมถ้าเกิดใครไม่ได้มาวันนี้เนี่ยเราสามารถสั่งจองเสื้อได้นะครับทางทางเว็บเพจทางแฟนเพจของเรา
อ่าฮะ อ่าใช่ ใช่ครับ ครับผมแฟนเพจนะฮะดับเบิลยู
ตามติดชีวิตดาวครับ
ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม นะครับ slash ตามติดชีวิตดาวเป็นภาษาอังกฤษนะฮะพอเข้าไปในนั้นเนี่ยก็จะมีนะครับรายละเอียดต่างๆอยู่ในนั้นหมดเลยการสั่งซื้อยังไงจ่ายเงินยังไงนะครับอยู่ในนั้นหมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่พลาดวันนี้ไปไม่เป็นไรฮะสั่งซื้อได้ในรายการของเราได้ครับ
ครับ อ่าฮะ ไอ้อะ ครับ รายได้ที่เราหาได้ทั้งหมดเนี่ยนะครับผมส่วนหนึ่งเราช่วยฟิลิปปินส์
อ๋อฮะ อืม
แต่อีกส่วนหนึ่งเนี่ยเราจะนำลงไปที่จังหวัดนครศรีธรรมราชอำเภอนพิตำและเราจะไปทำกิจกรรมกันที่นั่นเลย
อ่า ครับ อ่า
แต่จะจะเป็นกิจกรรมอะไรสร้างบ้านไหมทำอะไรไหมต้องติดตามดูในรายการตามติดชีวิตดาวของเราเราจะอัปเดตให้ฟังอยู่เรื่อยๆฮะ
อ่าฮะ ใช่เลยครับ แน่นอนครับและในวันนี้ครับโอ้ย
คุณไปไหมเดี๋ยวก่อนถามคุณไปไหม
ไปแน่นอนถ้ามีว่างไปแน่นอนฮะคุณไปใช่ไหม
อ่าว่างไปแน่นอน โอ้เยี่ยมเยี่ยมโอ้ยถ้าว่างไปแน่นอนเหมือนกันฮะ
แน่นอนครับเพราะว่าเราเริ่มภารกิจตรงนี้แล้วนะฮะเมื่อนำเงินได้เราจะทำเงินเนี่ยไปให้คุณผู้ชมเห็นผลเลยว่า
ครับผม ครับ
คุณได้ช่วยเหลืออะไรพี่น้องชาวใต้บ้าง
ครับผม
นะครับผม
ครับผมวันนี้เนี่ยผมขออนุญาตเราสองคนขออนุญาตเป็นตัวแทนศิลปินนะครับผมอ่ะมีอีกหนึ่งตัวแทน ครับผมดาวสามคนขออนุญาตเป็นตัวแทนศิลปินที่มาในวันนี้นะครับผมขอขอบคุณทุกๆคนจริงๆนะครับผม
สวัสดีครับ ใช่ครับ
ใช่ทุกคน
ที่มาร่วมบุญกับเรา
ขอบคุณมากเดี๋ยว
ใช่ครับ
ขอบคุณ
ผมไล่ชื่อเลยก็ได้นะฮะตั้งแต่มาช่วยกันวันนี้นะครับช่วงแรก
ได้ได้
ใช่ฮะ
เลยนะครับขอบคุณ
มีใครบ้าง
โอ้มีผม
น้องดิวเดอะสตาร์เก้า
มีพี่ดิว
อ่า
พี่แคน
นี่
ครับผม
แล้วช่วงเช้าเนี่ยมีเชอรีนใช่ไหมฮะ
มีเชอรีนน้องดีนะฮะบูนคริสดิวเดอะสตาร์เก้า
อ่า แบมบี้ด้วย
แบมบี้ด้วยมาร่วมกันนะครับส
น้องสมัยคนหนึ่ง
อ่าฮะ
มายด้วยเยอะมากแล้วก็มีไนกี้ด้วย
ไนกี้ไนกี้อ่ะ
พี่ลักกี้มา
ใช่ครับซึ่งวันนี้เป็นการรวมพลังกันเยอะมากๆครับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกคน
ครับผม
ที่มาช่วยเหลือกันในวันนี้นะครับครับผมแล้วตอนนี้เนี่ยมีคนนึงนะก่อนที่ปิดรายการอยากให้เขาดูโผล่หน่อยเอ้ยไม่ใช่โผล่หน่อยเจอหน่อย
เอาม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 าโอ้โหมานี่มานี่
เมื่อกี้เนี่ยนั่งขายของอยู่ไงเราก็พูดไปนะเขาก็นั่งขายของอยู่
เอา เอ
ครับผม
อ แบมบี้อากาศข้างล่างสบายดีไหมอ่ะ
นี่พี่น้องผมว่าน้องเขา
คุณผู้ชมครับวันนี้หมดเวลาของรายการตามติดชีวิตดาวแล้วครับติดตามรายละเอียดต่างๆได้ทาง
ครับผม
Facebook ของเรานะครับเป็นภาษาอังกฤษนะฮะ search ไปเลยตามติดชีวิตดาวนะครับผมเจอแน่นอนนะ
ครับ
อ่า
ครับพบกันได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับสี่ทุ่มถึงสี่ทุ่มครึ่งนะครับออกอากาศซ้ำตอนเช้าหกโมงครึ่งถึงเจ็ดโมงเช้าวันนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ
เย้สวัสดีครับ
สุดท้ายก่อนมันจะสายเกินไป ไม่นานวันหลังอย่าหาว่าฉันใจร้าย สุดท้ายก่อนมันจะสายเกินไป